ราคานี่ไหลไปท่อปลาราคาอยู่แดงแน่นอน ยก3นะราคาอยู่แดงประมาณ8 9 1เลยนะยก3นี่ครับเบิกบานนะแดงอ่ะน้ำเงินในแป๋งกม11มวยไม่เบี้ยวนะราคาโอ้ไปอย่างท่อปลาแตกนะยก3แล้วครับปล่อยตัวมาแดงไปต่อประมาณ10-1อ่ะ เบิกบานนะ น้ำเงินนี่แป๋งกม11นะเอาน้องไปเฮ้ยน้องนะ เอาไปได้ราคามันแพงแล้วเงียบเงียบเงียบแล้ว เงียบแล้วบรรยากาศนี่เงียบแล้วนี่
มีสาวแรกให้เสียว
มุมน้ำเงินดูนะพี่เบี้ยวพี่เบี้ยวได้เงียบแล้วยอมแล้วนะ มุมแดงนี่ยังคึกอยู่นะ มุมน้ำเงินนี่ครับบรรยากาศนะ ไม่น่าจะมีปัญหาแล้ว ยอมนะไม่ไหวแล้วน่าจะยอมยกนี้ยก5แล้วครับยกท้ายแดงนะเบิกบานนะ แพงแล้วแพงแพงคู่เอกแพงคู่เอก7สีแพงนะเว้ยแดงแพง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  ขาดร้อยแต่ยก4ขาดท่อนตั้งแต่ยก4หมดหมดหมดยอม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  แดงแพงแดงแพง กินแล้วทั้งคู่เลยฮะ เป็นไงบ้างเป็นวันนี้
ครับก็
เจอเบิกบานเป็นไงบ้างวันนี้
ยัง ถือว่า อืดๆหน่อย
อื่นๆนะ
ครับ
วันนี้
ก็แข้งซ้ายก็ ออกจัดอยู่
ร้อยเท่าไหร่วันนี้ชก
ใช่
วันนี้ชกร้อยเท่าไหร่
ก็134
ก็ได้อยู่นะ
ก็ยังได้อยู่ครับแต่ว่า
อืด
ต้องซ้อมหนักกว่านี้
เขามาดีกว่าเราไหมวันนี้
เขามาเร็วกว่าออกอาวุธปัดเดียวกว่า
เร็วกว่า เราช้ากว่าเขากิ๊กเลยนะ
แต่เขาโดนของเราก็มีอาการให้เห็นแต่เราตามไม่ได้เราช้า ก็ยอมรับน้องเขาก็เร็ววันนี้เก่ง
เอาละวันนี้ก็ถือว่าทำให้สำเร็จเลยนะ มีอะไรคุยถึงแฟนมวยทางบ้านกันหน่อยไหม
ครับผม ขอโทษแฟนมวยทุกคนนะครับ วันนี้ก็เต็มที่ครับแต่ว่า ครั้งหน้าผมจะทำให้ดีกว่านี้ต้องชนะให้ได้ครับ
โอเคครับผมขอบคุณครับผม หลังเกมนะครับเบิกบานจอห์นวอลครับก็ ชนะ เจ้าแบงก์กมลไปแบบสบายๆฮะ นี่ครับมีอัน เดี๋ยวโอเค เป็นหลังเกมนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวพูดคุยกับเบิกบานหลังเกมกันครับเป็นไงบ้าง
ได้นะอยู่กูแล้วนะ
เอาแล้วครับ
แต่กินเพียงเด็กที่ 30,000ใช่ไหม
สวัสดี น้องชาย
เหนื่อย
เป็นไงบ้างวันนี้เจอ กับแปงนี่เป็นไงบ้าง
ก็เหนื่อยอยู่ครับพี่
นะเราคิดว่าเราชนะด้วยลูกไหนวันนี้
ก็ลูกเร็วครับน่าอาศัยร่างกาย
เราน่าจะไวกว่าเขาประมาณสักกิ๊กหนึ่งนะ
ครับผม
แต่ว่าโดยรวมๆแล้วพอใจไหมผลงานวันนี้
ก็ไม่พอใจผมต่อยน้ำหนักใหญ่ด้วยครับแล้วก็อืดด้วย
เหรอ วันนี้เวทอะไรเนี่ย
134ครับ
มัน
ปกติต่อยเท่าไหร่ 130ก็ทำได้
131อ่ะ
31 32
อ๋อไม่น่า
อันนี้ใหญ่
โอ้ขนาด
ไม่ม
2 ปอนด์ยัง
ันใหญ่ก็จริงแต่เขาอ่านว่าเราไวกว่าเขาใช่ไหมแต่เขาก็มาโอเคไหมวันนี้แข็ง
ก็โอเคก็ออกมาดีครับพี่เขามาดี
มั่นใจยกไหนคิดว่า
ก็ต่อยเรื่อยๆก็มันมั่นใจยกสามหมดยกสามก็มั่นใจครับ
คือทำไปเรื่อยทำไปเรื่อยก็คือความมั่นใจคือให้คะแนนตัวเองใน
ทำไปก็ดูเราเร็วกว่าครับ
ดูเร็วกว่าก็ชนะไปนะ อ่ะ มีจะอะไรจะขอบคุณใครบ้างไหมวันนี้ครับ
ก็ขอบคุณทีมงานทุกคนครับแล้วก็ขอบคุณลูกพี่แล้วก็ขอบคุณพี่เจี๊ยบกับสจโต้งครับอาชีพวันนี้ครับ
วันนี้ได้ไปกี่กำปั้นนะ
3ครับผม
3 กำปั้นนะ
ครับผม
พอคนจังหวัดไหนนะ
อะไรนะครับ
คนจังหวัดอะไร
บุรีรัมย์ครับ
มีลูกกี่คนแล้ว
ไม่มีครับ
ไม่นะ นึกว่าโอเคยินดีด้วยครับผมยินดีด้วยยินดีด้วยครับผม